มาแลตะโคกหนองนาเมืองลุง
เศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ สองอย่างนี้จะทำความเจริญแก่ประเทศได้ ถือเป็นแนวทางที่กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ได้น้อมนำมาปรับใช้ เพื่อทำให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
เป้าหมายก็เราต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่นะครับให้เป็นพื้นที่เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนในชุมชนได้มาเรียนรู้ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้นะครับแล้วก็ตั้งอยู่ในชุมชนนะครับ ในการพัฒนาพื้นที่นะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเพราะว่าเบิกเงินแล้วจะจบสิ้นนะครับ โครงการนี้เนี่ยเราทำสัญญาใจกับพี่น้องประชาชนไว้ระยะเวลา 5 ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ 5 ปีเราคิดว่าตัวกิจกรรมตัวกระบวนการในการขับเคลื่อนโคกหนองนา ก็สามารถที่จะมัดใจพี่น้องประชาชนที่สัญญาใจกับเราให้ทำโครงการนี้ต่อไปได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าทำระยะเวลา 5 ปี สามารถที่พิสูจน์ความสำเร็จได้นะครับ ก็มั่นใจว่าพี่น้องประชาชนก็ยังจะทำต่อคงไม่มีใครเลิกทำแน่นอน ถ้าเรา มองภาพของแผนที่ประเทศไทย นะครับจากมุมสูงลงไปเนี่ย ถ้าสามารถทำโคกหนองนาในพื้นที่รกร้างนะครับ พื้นที่ที่แห้งแล้ง มันก็เสมือนเป็นหลุมขนมครกที่เราขุดกระจายไปทั่วประเทศ นะครับ มีแหล่งน้ำนะครับที่ให้ความชุ่มชื้น สามารถที่เอามา ใช้ในแปลงได้นะครับ ปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็จะโตขึ้นนะครับ ก็ สามารถที่จะ ทำให้มีความร่มรื่นนะครับ แล้วก็ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมานะครับ ซึ่งเป็นก๊าซที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเหล่านี้นะครับถ้าทำเต็มพื้นที่หรือทำปริมาณเยอะๆนะครับ มันก็สามารถที่จะส่งผลได้นะครับ ต่อสภาพสังคม ต่อสภาพเศรษฐกิจ ต่อสภาพแวดล้อมของโลกได้อย่างแน่นอนครับ
รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่โครงการ ไอ้โคกหนองนาโมเดลมานี่ลูกคือดีใจมากๆเลยนะคือตรงการอยากได้อยู่นานแล้วนะพอรู้ถึงนั้นแล้วพอได้ปั๊บ คือคิดอยู่เลยนะว่าเราปลูกอะไรปลูกอะไรคือก็ให้มาถูกทิ้งตัวอย่างนะคะคิดกระทำกันเลยนะ ตึงต้นทุนกะลดไม่มีอะไรนะตึงทิ้งแต่ได้มาก็คือดีทุกอย่างเลยลูกคือดีทุกสิ่ง พอสนับสนุนมาดีมากเลยนะไม่มีอะไรที่กล้าต้องบกพร่องเลยนะดีใจแล้วค่ะ นึกอยู่ตลอดเวลาเลยว่ายะ นะโครงการนี้ต่างรัฐการต่างในหลวงเขาคือให้มาอย่างดีเลยลูกคือดีใจมากเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้มานี่ปลอมหมดเลย ความพอใจเนี่ยคือไม่ลืมเลยนะลูกนะไม่ลืมเลยตรงนี้คือดีใจมากๆ
โมเดล โคกหนองนาโมเดล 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 ลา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  ลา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